ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะ ก็จะเป็นเทปที่ 70 ของรายการ Wrestling Mode แล้วละฮะ ซึ่งในเทปนี้อาจจะไม่ได้เป็นการสรุปผลหรือว่าวิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะเป็นการแปลสุนทรพจน์ของนักมวยปล้ำหญิงในงาน WWE Hall of Fame ประจำปี 2023 นั่นเองฮะเอาละฮะก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเข้าสู่ WrestleMania Weekend อย่างเป็นทางการแล้วล่ะเนาะคืออันที่จริงมันก็จบแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับรายการเราที่จะมานั่งสรุปผลแล้วก็วิจารณ์เนี่ยถือว่าเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเริ่มสรุปผลหรือว่าวิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงในศึก WrestleMania ที่เป็นเหมือนกับพระเอกนางเอกของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ รวมไปถึงแมตช์มวยปล้ำหญิงในสมาคมอื่นๆ เล็กๆยิบย่อยรองๆต่างๆที่ก็ได้จัดขึ้นกันแบบมากมายเลยใน WrestleMania Weekend แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Impact Ring of Honor NXT หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราจะพูดถึงทั้งหมดนั้นนะคะ แต่ว่าอาจจะทำเป็นเทป WrestleMania เทปหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นเทปที่เก็บตกศึกอื่นๆ อีเวนต์อื่นๆ อีกเทปหนึ่งเนาะเพื่อไม่ให้มันยุ่งเหยิงหรือว่ามากมายจนเกินไปรกจนเกินไปนะคะบอกไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเราคิดว่าการที่จะตั้งต้นหรือว่าตั้งหลัก WrestleMania Weekend ที่ดีที่สุดได้ดีที่สุดเนี่ยเรามาเริ่มกันกับอะไรที่ soft ๆกันหน่อยดีกว่าอย่างงาน WWE Hall of Fame นะคะซึ่งในปี 2023 นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มีนักมวยปล้ำหญิงได้รับการเสนอชื่อเข้าบรรจุสู่หอเกียรติยศสมาคม WWE นะคะนั่นก็คือ Stacy Keibler แม่นักมวยปล้ำสาวขายาวขวัญใจแฟนมวยปล้ำชาวไทยใครหลายคนนั่นเองนะคะซึ่งเธอก็เป็นนักมวยปล้ำหญิงเพียงคนเดียวในปีนี้นะคะที่ได้เข้า WWE Hall of Fame เนาะสำหรับสุนทรพจน์ที่เธอได้กล่าวในงานตอนได้รับการบรรจุชื่อเนี่ยจะเป็นยังไงเราได้ทำการแปลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าในบางช่วงบางตอนเนี่ยเราอาจจะสรุปรวบยอดหรือว่าอ่านย่อๆให้ฟังก็แล้วกันเนาะถ้าหากเราคิดว่ามันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะคะเพราะว่าโดยรวมๆแล้วอ่ะสุนทรพจน์ของ Stacy Keibler เนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณ2หน้ากระดาษ A4 เลยนะคะค่อนข้างจะยาวแล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะขอไปแบบไวๆเร็วๆหน่อยก็แล้วกันเนาะโอเค แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยไปฟังสุนทรพจน์ของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศ WWE หรือว่า WWE Hall of Fame ในปี 2023 นี้นะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของ Stacy Keibler เราคิดว่าต้องมาดูในส่วนของคนที่ได้เป็นคนเชิญ Stacy Keibler เข้าสู่หอเกียรติยศ WWE Hall of Fame ก่อนนะคะซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลเลยเป็นคนที่แฟนมวยปล้ำทุกๆคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตารู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือ Torrie Wilson แล้วก็ Mick Foley นั่นเองนะคะโดยตัวของ Mick Foley จะเป็นคนเริ่มพูดก่อนนะคะโดยใจความแบบรวมๆเลยเนี่ยเขาจะพูดถึงความเป็นคนที่มีจิตใจงดงามของ Stacy Keibler เป็นหลักนะคะรวมไปถึงความสวยที่สะกดสายตาคนดูให้ไม่สามารถเปลี่ยนช่องหนีไปไหนได้หากเธอปรากฏตัวขึ้นมาบนหน้าจอทีวีแล้วก็การเป็นตัวแทนที่ดีเป็น ambassador ที่ดีของสมาคม WWE แล้วก็ช่วงเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะคะก่อนที่จะกล่าวว่าการได้เข้าสู่หอเกียรติยศ WWE Hall of Fame เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับความทรงจำที่คนเป็น Hall of Famer จะจดจำมันไปทั้งชีวิตนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงจดจำช่วงเวลาที่ตัวเองได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศ WWE ได้เป็นอย่างดีนะคะรวมไปถึงตัวของ Torrie Wilson เองเนี่ยก็ด้วยและเขาเชื่อว่าเมื่อ Stacy Keibler มองย้อนกลับมายังวันนี้วันที่เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้แบบเดียวกันกับพวกเขานะคะ ส่วนตัวของ Torrie Wilson นะคะจะพูดถึงความสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของ Stacy Keibler นะคะซึ่งก็พูดถึงได้เป็นอย่างดีเลยเธอเนี่ยบอกว่า Stacy Keibler คือนิยามของคำว่าสมบูรณ์แบบโดยแท้จริงนะคะ Stacy Keibler เนี่ยมีความสวยที่สามารถสะกดสายตาของคนทุกคนได้ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานหลังฉากไปจนถึงผู้ชมในสนามแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเธอเองก็มีจิตใจที่งดงามนะคะสามารถชนะใจของคนทุกคนที่รู้จักกับเธอได้แบบง่ายดายเช่นเดียวกันสเตซี่เนี่ยนับว่าเป็นคนที่ได้สร้างยุคใหม่ให้กับนักมวยปล้ำหญิงรุ่นถัดมาได้สร้างความเข้าใจที่ว่านักมวยปล้ำหญิงเนี่ยสามารถสวยแล้วก็แข็งแกร่งได้ในเวลาเดียวกันตกทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันเช่นทุกวันนี้นะคะรวมไปถึง Stacy Keibler เนี่ยยังเป็นนักมวยปล้ำหญิงคนแรกที่สามารถเริ่มสร้างชื่อเสียงจากสมาคม WWE ไปจนสู่วงการฮอลลีวูดได้สำเร็จนะคะแต่แน่นอนว่าถึงเธอจะเป็นคนแรกแต่เธอจะไม่ใช่คนสุดท้ายอย่างแน่นอนเพราะย่อมมีนักมวยปล้ำหญิงที่เอาเธอเป็นเยี่ยงอย่างและสามารถดำเนินรอยตามเธอได้อีกในอนาคตนะคะนอกจากบทบาทหน้าที่ในฐานะของนักมวยปล้ำนักเต้นนักแสดงหรือว่า นักให้ความบันเทิงของ Stacy Keibler เนี่ยจะเป็นที่น่าชื่นชมแล้วเนี่ย Torrie Wilson ยังได้เสริมอีกนะคะว่าบทบาทหน้าที่ในฐานะของคนเป็นภรรยาแล้วก็แม่ของ Stacy Keibler เนี่ยก็เป็นที่น่าชื่นชมเช่นเดียวกันฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสุนทรพจน์ที่ Torrie Wilson กับ Mick Foley ได้เกริ่นนำเพื่อพา Stacy Keibler เข้าสู่หอเกียรติยศ WWE Hall of Fame นะคะ ทีนี้ก็มาถึงตัวของสุนทรพจน์ของคนที่ได้เข้า WWE Hall of Fame ในปีนี้อย่าง Stacy Keibler แล้วนะคะซึ่งต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะสวมบทบาทเป็น Stacy Keibler ขึ้นกล่าวเองเลยก็แล้วกันเนาะเป็นแบบ POV บุคคลที่1อะไรอย่างนี้เลยโอเคเนาะไม่งงนะเริ่มเลยรู้สึกเยี่ยมที่ได้กลับมายังสถานที่ที่เป็นเหมือนบ้านแบบนี้มากๆเลยนะคะฉันอยากจะขอบคุณทุกคนที่เคยมีส่วนร่วมต่อการเดินทางในสมาคม WWE ของฉันและคนที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นแฟนๆที่ดีที่สุดในโลกพวกคุณเนี่ยคือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้สมาคม WWE และแฟนๆของสมาคม WWE เนี่ยได้ส่งเสริมให้ฉันกลายเป็นคนบันเทิงที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะเป็นได้ที่ฉันเรียกตัวเองว่าคนบันเทิงเนี่ยก็เพราะว่านั่นคือสิ่งที่สมาคม WWE เป็นมันคือกีฬาเพื่อความบันเทิงนั่นเองพวกคุณทุกคนได้ให้ความมั่นใจกับฉันแต่ว่าสมาคม WWE ได้มอบเวทีให้กับฉันให้ฉันได้มีโอกาสมอบความบันเทิงกับทุกคนฉันรักการอยู่บนเวทีมาตั้งแต่ฉันยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆได้รับเงินค่าจ้างก้อนแรกเนี่ยก็ตอนอายุ7ขวบจากการเล่นโฆษณายาแก้ไอนี่แหละแต่ว่าในความฝันอันบ้าคลั่งของฉันเนี่ยฉันไม่เคยคิดเลยจริงๆนะคะว่าจากจุดนั้นมันจะนำพาฉันมาถึงเวทีแห่งนี้และสามารถมอบความบันเทิงให้กับแฟนๆที่ดีที่สุดในโลกแบบพวกคุณทุกคนได้มันเป็นพวกคุณทุกคนนั่นแหละที่ทำให้อาชีพของฉันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้พวกคุณทุกคนนั่นแหละที่ให้ความแข็งแกร่งกับฉันพวกคุณทุกคนนั่นแหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉันแล้วก็เป็นพวกคุณทุกคนอีกนั่นแหละที่เป็นดั่งเวทมนต์ของรายการมวยปล้ำเพราะงั้นขอบคุณค่ะฉันพยายามให้เกียรติกับแฟนๆที่รักสมาคม WWE และมาดูรายการในทุกสัปดาห์เสมอรวมไปถึงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ถือป้ายเชียร์หวังว่าเบรตฮาร์ทเนี่ยจะหันมามองเห็นเธอใช่ค่ะนั่นแหละคือฉันเองแล้วสเตซี่เนี่ยก็ชี้ไปบนจอที่ฉายภาพของตัวเองในวัยเด็กขึ้นมานะคะน่ารักเลยฉันเคยเป็นแฟนตัวยงมาก่อนแล้วฉันก็จะเป็นแฟนตัวยงเสมอไปฉันเห็นประกาศโฆษณาของรายการประกวดเต้นซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะได้เป็น WCW Nitro Girl คนต่อไป ฉันเคยเป็นนักเต้นมาก่อน ฉันเลยคิดว่าถ้าฉันเข้าไปประกวดด้วยเนี่ย แล้วอย่างน้อยเข้าไปให้ถึงรอบชิงนะ บางทีฉันอาจจะได้เจอกับเบรตฮาร์ตตัวเป็นๆก็ได้ ฉันไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าฉันจะชนะการประกวด แต่ฉันก็ชนะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะสามารถสร้างอาชีพของตัวเองขึ้นมาจากจุดนั้นได้ และไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตของฉันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่เคยคิดเลยว่าเด็กสาวตัวน้อยจากเมืองบัลติมอร์ที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์คนดู สวมเสื้อยืดโลโก้ NWO จะมีช่วงเวลาที่เหมือนฝัน ได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของสมาคม WWE แบบนี้ มันเป็นอะไรที่ช่างเกินจริง ฉันยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังนั่งอยู่บนอัฒจันทร์คนดูร่วมกับผู้คนทุกคนอยู่เลย เพราะว่าพวกเราทุกคนนั้นเชื่อมโยงถึงกัน และนั่นคือพลังของกลุ่มแฟนคลับฉันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกคุณทุกคนได้เข้าหอเกียรติยศไปพร้อมๆกับฉันด้วยเลย หอเกียรติยศนั้นมีไว้เพื่อยกย่องและคงไว้ซึ่งความดีงามของประวัติศาสตร์ ทุกคนที่ได้รับการเสนอชื่อนั้นมีความแตกต่างออกไป แต่ว่าสมาชิกทุกคนในหอเกียรติยศแห่งนี้มีคุณลักษณะและคุณค่าที่เหมือนกัน พวกเขามีความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ ความอดทนอดกลั้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ความซื่อสัตย์แต่ว่ามันมีบางคำที่ซ่อนอยู่ในคำคำนั้นอีกที นั่นก็คือความเพียร คือ Stacy Keibler เธอพยายามจะเล่นคำว่า integrity กับคำว่า grit นะคะในภาษาอังกฤษ ซึ่งเราไม่สามารถแปลไทยออกมาได้แบบตรงตัวนะ เพราะงั้นเราอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันเนาะพอจะเข้าใจเนาะว่าเพียรมันออกมาจากซื่อสัตย์ได้ยังไงนะคะ integrity ออกมาเป็น grit โอเคนะ โอเค และคนที่ทำงานอยู่ในสมาคม WWE ทุกคนนั้นมีความเพียร ช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่ภายใต้สมาคม WWE ฉันพยายามพิสูจน์ความเพียรให้เห็นด้วยความเมตตา ความเพียรคือสิ่งที่ทำให้คุณผ่านพ้นความพ่ายแพ้และความล้มเหลวมาได้ มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ คอยบอกให้คุณไม่ยอมแพ้ นั่นคือสิ่งที่ฉันพยายามสอนลูกๆของฉัน ความเพียรคือการลุกขึ้นมาเมื่อคุณล้มลง เพื่อสู้ต่อจนผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในท้ายที่สุดส่วนความเมตตา ความเมตตาจะทำให้ความพ่ายแพ้กลายมาเป็นบทเรียน ในการลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ในการเป็นคนที่ดีขึ้น ในการก้าวเดินต่อไป และฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่มีความเพียรและความเมตตาเหล่านี้ ผู้คนมักถามฉันเสมอว่าคุณปล้ำมวยปล้ำจริงๆหรือเปล่า มันเจ็บหรือเปล่า ก็ต้องเจ็บดิแต่ไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหนฉันก็หาทางกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้ ก็แค่ทำหน้าตากล้าๆเข้าไว้ แล้วหาความเพียรที่อยู่ในตัวที่ฉันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมี แล้วในตอนที่เพลงเปิดตัวของฉันดังขึ้น แฟนๆในสนามลุกขึ้นยืน ทุกอย่างในสนามมันกระหึ่มเหมือนกับว่าจะระเบิดได้ ในตอนที่ฉันเดินออกมาจากหลังม่าน ความเจ็บทั้งหมดที่ฉันมีเนี่ยก็ได้หายไป และนั่นก็คือพลังของแฟนๆสมาคม WWE นั่นเองค่ะแล้วส่วนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย Stacy Keibler ก็จะเริ่มขอบคุณ บุคคลต่างๆเป็นรายชื่อแล้วนะคะโดยเธอเนี่ยจะเริ่มขอบคุณจากคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันก่อนเนาะโดยเธอเริ่มขอบคุณที่เมดูซ่านะคะหรือว่าอลันดาเบลสซึ่ง Stacy Keibler บอกว่าเมดูซ่าเนี่ยเป็นเหมือนกับครูคนแรกของเธอเลยเมดูซ่าเนี่ยเป็นครูที่เขี้ยวมากๆนะคะหลังจากที่จบการฝึกวันแรกกับเมดูซ่าเนี่ย Stacy Keibler แทบจะลุกออกจากเตียงไม่ได้เลยเพราะว่าปวดตัวมากปวดแบบเหมือนโดนรถไฟชนอะไรแบบนั้นเลยจนต้องโทรเรียกให้พนักงานโรงแรมเนี่ยเอาน้ำแข็งมาประคบไปทั้งตัวเพราะว่าปวดมากเจ็บมากแต่ว่าในตอนนั้นน่ะตัวของ Stacy Keibler ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าทำไมเมดูซ่าต้องโหดขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างที่เมดูซ่าได้ทำไปเนี่ยก็เพื่อผลักดันให้เธอสามารถทำสิ่งนี้สามารถปล้ำมวยปล้ำออกมาได้ดีที่สุดนะคะและเธอก็ยังได้กล่าวขอบคุณนักมวยปล้ำหญิงคนอื่นๆที่อาจจะอยู่มาก่อนในสมาคม WWE แล้วก็อยู่พร้อมๆกับเธอในสมาคม WWE นะคะไม่ว่าจะเป็น Trish Stratus Lita Molly Holly Ivory Jacqueline Jazz Victoria แล้วก็เกียวคิมนะคะนอกจากนี้ยังได้ขอบคุณฟิตฟิลลี่นะคะคนที่พยายามจะสอนนักเต้นแบบเธอให้ปล้ำเป็นคู่หู Dudley Boyz นะคะ Stacy Keibler บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเหมือนกับครูที่ดีที่สุดของเธอเลยแล้วก็เชนเฮมส์นะคะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคนที่เป็นเหมือนกับเทลมาของสเตซี่ถ้าสเตซี่เป็นลูอีสและคนที่เป็นเหมือนกับเลเวอร์ของสเตซี่ถ้าหากว่าสเตซี่คือเชอร์รี่จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจาก Torrie Wilson เพื่อนรักของเธอนั่นเองซึ่ง Stacy Keibler เนี่ยเล่าว่าเธอเป็นเหมือนกับแฟนตัวยงของ Torrie Wilson เลยนะคะในวันแรกที่ Stacy Keibler ได้เดินเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงก็มี Torrie Wilson เนี่ยแหละที่เข้ามาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอย่างจริงใจพร้อมกับให้ชุดให้อะไรต่างๆนานาเธอด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว Torrie Wilson เองก็ได้สนับสนุนเธอเสมอมาทั้งคู่เนี่ยผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันเคยเป็นมาแล้วทั้งเพื่อนร่วมทางกันเป็นคู่แข่งกันหรือแม้แต่เป็น roommate เป็นเพื่อนร่วมห้องกันในตอนที่ Stacy Keibler เนี่ยย้ายมาอยู่ที่ LA ก่อนที่ Stacy Keibler เนี่ยจะย้ำทิ้งท้ายไว้นะคะว่ามิตรภาพระหว่าง Stacy Keibler กับ Torrie Wilson เนี่ยคือเครื่องพิสูจน์ถึงสิ่งที่เป็นไปได้เมื่อผู้หญิงสองคนมีพลังและส่งเสริมกันเองนะคะนอกจากนี้นะคะ Stacy Keibler ก็ยังได้กล่าวขอบคุณ Mick Foley แล้วก็ Torrie Wilson อีกครั้งหนึ่งที่ได้ขึ้นมาพูดเกริ่นกล่าวนำพาเธอเข้าสู่หอเกียรติยศ WWE Hall of Fame ในครั้งนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงยังได้กล่าวขอบคุณถึงคนใกล้ตัวมากๆอย่างครอบครัวของเธอขอบคุณสามีของตัวเองที่รักเธอในทุกแง่มุมรักเธอในทุกแบบที่เธอเป็นแล้วก็คอยผลักดันเธอไม่ใช่แค่เธอในแบบที่ ดีที่สุดของเธอแต่ว่าเป็นเธอในแบบที่จริงแท้ที่สุดด้วยนะคะความขยันขันแข็งความมีระเบียบวินัยแล้วก็ความทุ่มเทของเขาเนี่ยก็เปรียบเสมือนอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเธอเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังกล่าวขอบคุณถึงลูกๆที่น่ารักทั้ง3คนของเธออีกด้วยนะคะซึ่งอันนี้ตลกนิดนึงคือ Stacy Keibler บอกว่าตอนนี้ลูกๆก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลูกๆของเธอก็รู้เองแหละถ้าไป search ใน Google นะ แต่เธอก็ดีใจที่ได้มีความทรงจำดีๆแบบนี้ร่วมกับลูกๆของเธอแล้วก็ได้มาซึมซับพลังงานจากกลุ่มแฟนคลับที่แสนวิเศษในที่แห่งนี้นะคะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะได้กล่าวขอบคุณคนที่เปรียบเสมือนแฟนอันดับหนึ่งของเธอนั่นก็คือพ่อแม่ของเธอนั่นเองเธอขอบคุณที่พ่อแม่ได้สนับสนุนเธอให้ได้ลงมือทำในสิ่งที่เธออยากทำขอบคุณที่มอบความรักให้กับเธอแบบไม่มีเงื่อนไขรวมไปถึงได้สั่งสอนให้เธอนั้นมีความดีแล้วก็รู้จักในคุณค่าของตัวเองเธอจะไม่เคยลืมเลยว่าเธอนั้นได้เริ่มมาจากจุดไหนพ่อแม่ของ Stacy Keibler เนี่ยเป็นคนที่คอยพาเธอไปฝึกเต้นไปประกวดเต้นถ่ายแบบทำงานไปแสดงไปออดิชั่นรวมไปถึงไปดูการแข่งของทีม Ravens ทุกครั้งที่ Stacy Keibler เป็นเชียร์ลีดเดอร์อยู่ดึกดื่นเนี่ยก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะคะนั่งเย็บชุดให้ลูกแล้วก็คอยติดตามดูรายการของสมาคม WWE ทุกตอนตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายที่มี Stacy Keibler ปรากฏอยู่และหลังจากนี้เราจะกลับเข้าสู่โหมด POV ของ Stacy Keibler อีกครั้งเพื่อพูดให้จบในส่วนสุดท้ายนะคะเอาล่ะต่อเลยความรักนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และฉันได้สัมผัสความรักอย่างล้นหลามตลอดทั้งสัปดาห์นี้จากผู้คนมากมายขอบคุณทุกคนนะคะฉันรักพวกคุณทุกคนเกินกว่าที่จะกลั่นมันออกมาเป็นคำพูดได้สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสำหรับแฟนๆคุณอยู่กับฉันมาตั้งแต่เริ่มต้นส่งคะแนนโหวตให้ฉันจนชนะการประกวด Nitro Girl สนับสนุนฉันตลอดเส้นทางการอยู่ในสมาคม WWE แล้วก็ส่งคะแนนโหวตให้กับฉันอีกครั้งในรายการ Dancing with the Stars คุณคือหัวใจของสมาคม WWE เลยล่ะและฉันหวังว่าจากจุดที่ฉันยืนอยู่ฉันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณในการเป็นตัวคุณเองในแบบที่ดีที่สุดคอยคิดในแง่บวกเข้าไว้แล้วทำความฝันทุกอย่างให้เป็นจริงเพราะคุณได้ช่วยทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงมีคำพูดหนึ่งที่ฉันชื่นชอบมากๆเลยนะคะมันกล่าวไว้ว่าความฝันนั้นไม่ได้ถูกหยิบยื่นมาให้พวกเราหรอกแต่พวกเราต้องไล่ล่าและวิ่งตามมันด้วยความกล้าหาญความหลงไหลความขยันขันแข็งและความเพียรพยายามขอบคุณทุกคนที่ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงฉันยินดีที่ได้รับเกียรตินี้ในการเข้าสู่หอเกียรติยศ WWE ในนามของแฟนๆสมาคม WWE ทั่วทุกมุมโลกฉันรักพวกคุณทุกคนขอบคุณมากค่ะ จบตามนี้เลยนะคะแต่ทีนี้เราแอบอยากจะขอแทรกความเห็นของตัวเองอีกนิดนึงนะคะคือเอาจริงๆเราชอบ speech ของ Stacy Keibler มากถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นแฟนของ Stacy Keibler ก็ตามนะคะคือก็รู้จักแหละแต่เราอาจจะไม่ได้ทันดูหรือว่าทันสัมผัสหรือว่าติดตามเธอแบบจริงๆจังๆเท่ากับคนอื่นนักนะแต่ว่าหลังจากที่ได้ฟัง speech ของเธอในงานครั้งนี้เนี่ยเรารู้สึกขนลุกในบางช่วงบางตอนจริงๆนะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราชอบมากอันที่สเตซี่เล่าถึงพ่อแม่นะคะ คือฟังจากที่ Stacy Keibler เล่าให้ฟังใน speech นี้เนี่ยคือเราสัมผัสได้เลยว่าพ่อแม่ของสเตซี่เป็นพ่อแม่ที่แบบ support ลูกแบบสุดๆเลยอะทุกๆทางลูกอยากทำอะไรทำแล้วก็จะ support แบบเต็มที่สุดท้ายลูกก็เลยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อยากทำแล้วก็ถนัดนะซึ่งนี่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าดีมากๆเลยอะคือส่วนตัวเราคิดว่าเราก็เริ่มโตแล้วแหละก็เริ่มคิดเรื่องแบบว่าครอบครัวบ้างแล้วแต่ก็คงไม่ได้อยากจะมีลูกหรืออะไรหรอกแต่ถ้าสักวันหนึ่งเรามีลูกขึ้นมาเราคิดว่าเราก็อยากจะเป็นให้ได้แบบพ่อแม่ของสเตซี่อ่ะคือจะมีลูกเมื่อพร้อมที่จะมีแล้วก็สามารถ support เขาได้แบบเต็มที่แบบเนี้ยเพื่อให้เขาเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้ได้คืออาจจะไม่ต้องประสบความสำเร็จก็ได้แต่ขอให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขา happy กับมันไม่ว่าความสำเร็จของเขามันจะอยู่ในระดับไหนแต่เราเชื่อว่าการได้ support เขาในทุกๆทางมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะแล้วเราก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำแบบนี้นี่แหละนี่เป็นสิ่งที่แบบเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะแต่ประโยคนึงที่เราแอบเอ๊ะใน speech ของ Stacy Keibler นิดหน่อยเนี่ยคือเรื่องไอการเรียก WWE ว่ากีฬาเพื่อความบันเทิงเนาะคือก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าจะย้ำทำไมมันก็เลยแอบรู้สึกว่านิดนึงเนาะแต่ก็เอาจริงๆก็เข้าใจได้แหละว่าทำไม Stacy Keibler ถึงไม่ได้พูดว่าตัวเองเป็นนักมวยปล้ำหรือคำว่ามวยปล้ำน้อยมากๆเลยใน speech ของตัวเองซึ่งเราคิดว่าตัวเธอไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นนักมวยปล้ำเต็มตัวแล้วก็เลยไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักมวยปล้ำหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำในสมาคม WWE เนี่ยเป็นมวยปล้ำซะทั้งหมดซะทั้ง 100% แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เธอได้ทำแน่ๆในสมาคม WWE ตอนที่เธออยู่เนี่ยก็คือการให้ความบันเทิงไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนในรายการที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยปล้ำก็ตามนึกออกไหมคือก็จะบอกว่าคือถ้าเกิดเธอใช้คำนิยามตัวเองว่าเป็น wrestler หรือสิ่งที่เธอทำเป็น wrestling เลยมันอาจจะมีคนบางคนที่แบบว่าเอ้ยจริงเหรอฉันว่าไม่ใช่นะเธอไม่ได้ทำแบบนั้นนะอะไรแบบเนี้ยเธอก็เลยถ่อมตัวด้วยการเรียกตัวเองว่าเป็น entertainer สิ่งที่เธอทำก็คือ sport entertainment มากกว่าซึ่งโอเคเราเข้าใจในจุดนั้นได้ถึงแม้ว่าฟังดูแล้วมันจะแอบเอ๊ะนิดนึงก็ตามนะคะแต่โดยรวมแล้วเราชอบ speech ของเธอมากนะเราชอบมากเลยคือรู้สึกประทับใจแล้วก็ อย่างที่บอกว่ามีหลายแง่มุมมีหลายแนวคิดที่สามารถหยิบไปใช้ได้ ซึ่งเราก็หวังว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนจะสามารถนำมันไปใช้ได้เหมือนกันนะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ ส่วนเทปถัดไปเนาะในเทปที่ 71 เป็นต้นไปทีนี้เนี่ยเราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันแล้วนะคะ กับทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่ได้เกิดขึ้นในช่วง WrestleMania Weekend ไม่ว่าจะเป็นตัวของศึก WrestleMania เองก็ดี หรือว่าจะเป็นศึกใหญ่แล้วก็อีเวนต์พิเศษต่างๆ ของสมาคมอื่นๆนะคะก็ยังไงสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน เอาล่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับ YouTube Membership ของช่อง The Catbian นะ ขอบคุณสมาชิกระดับแมวบ้านแล้วก็แมวป่าที่ได้กดสมัครสมาชิกเข้ามาให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ support รายการ Wrestling Mode โดยตรง รวมไปถึงรายการอื่นๆ ในเครือของ The Catbian ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการสนับสนุนนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode เนี่ยได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode เนี่ยได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian สามารถกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะคะ โดยการ donate ค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet นะคะล่าสุดเลยตอนนี้มี Super Chat Super Thanks Super Sticker ให้ได้กดกันแล้วนะคะรวมไปถึง YouTube Membership ด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะ support กันผ่านทางช่องทางนี้ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ถ้ากดเข้ามาให้กันเนี่ยก็จะรู้สึกขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็ตามเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ